อันนี้ไซส์ดีนี่หว่า
คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง โปรดจำไว้ว่านี่คือ คลิปตกปลาหาอยู่หากิน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ใหญ่ที่ยังแห้วอยู่ อย่าลืมไปหากบยางค่าย ที เอฟ มาติดกล่องกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าคณะนักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง ที ยู แอล Fishing เช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้เรา จะไปตีปลาช่อนบ่อหมู่บ้านนะวันนี้เปิดวันสุดท้ายแล้ววันนี้ต้องไปเก็บงานโดยเซตอุปกรณ์ก็ยังเป็นเซตเดิมเหมือนเดิมนะเป็นชุด bait casting เป็นชุด คัน Ashino worm one เวท สิบ ยี่สิบ สาย พี อี หนึ่งเอ้ยสาย พี อี สอง แล้วก็รอกเป็นรอกจีนที่เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะ แล้วก็ใส่ช็อคหน้าสามสิบปอนด์เหยื่อเป็นกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง นะเพราะว่าเมื่อวานมันกัดดีวันนี้ก็ต้องใช้เหมือนเดิม วี สอง สามจุดห้า นะดำลึกสุดหัวใจวันสุดท้ายก่อนบายเธอนะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปติดตามรับชมนะเดี๋ยวกดติดตามก่อนแล้วไปดูกันว่าวันนี้จะหวดไซส์ไหนมานะไปครับลุย let's go
หนาวไม่ค่อยขยับ รอรับได้เลย ไข่ของกิฟเพน ใช่ใช่ ไม่เห็นมันเข้ามันชาร์จเลยนะเมื่อกี้ ชาร์จเหยื่อนะ ไม่ได้ตกใจนะ เพราะว่าได้ยินตอนแรกเราตีอยู่ตรงนู้นไงเราได้ยินเสียงปุ้มปุ้มปุ้มมาสองรอบสามรอบแล้วนะ ก็หาต้นตอเสียงหาไม่เจอนะ แล้วพอ เดินมาตีตรงเนี้ยเราได้ยินเสียงตุ้มแถวเนี้ยแล้วคลื่นมันชัดไงเราลองตีดูเฮ้ยมีตัวกัดจริงเดี๋ยวต้องหาเอามันขึ้นมาให้ได้
ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่ะมันเหมือนไปยี่สกอะไรสักอย่าง นี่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 อยู่ข้างหน้านี่ละ ปลามันนอกน้ำอีก นอกน้ำไม่ได้อยู่ริมฝั่งนะ เริ่มเลยนะ ไปไหนแล้ว เหมือนยี่สกปลาบ้าเลยมันนอกน้ำนะหางเริ่มเลย ไปไหนแล้ว เออ เออหายเฉย เดี๋ยวก็น่าจะขึ้นมาอีกวะเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดู ลืมเปิดกล้องด้วยทันบอกว่า <laughs> กบกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง ขนาดสามเซน สามจุดห้าเซน <laughs> มัวแต่งัดสะบัดอยู่นะ เช้าเช้านี่ไม่กัดเลยวะแก้วตามหาแล้วต่อไปนี่ต้องสายหน่อยนะอย่ากัด ตัวเดียวกัน ตัวเล็กนะ บิน <laughs> บินแล้ว ตัวเล็กว่ะ ไอ้ได้นะ ไปตามหาแต้มต่อไปว่ามันยิ่งตกยิ่งเล็กยิ่งตกยิ่งเล็กตัวใหญ่โดนหมดแล้วปากฉีกเลยตัวนี้ ไปตามหาแต้มต่อไปฮะ very good เฮ้ย บอกแล้วว่าคนละตัว บอกแล้วว่าคนละตัวคนละตัว ไอตัวที่กัดไม่โดนกับอันนี้มันคนละตัวกัน พอตัวนี้กัดไม่โดนปุ๊บเหยื่อมันจะขึ้นไอตัวเล็กซัดก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ไซส์ดีนี่หว่า ปิดกล้องพอดีนะ โอ้ตัวนี้อ้วนตุ๊บ ตัวสั้นแต่อ้วนมากเลยตัวนี้ ประมาณ สัก แปดเก้าขีดดันโลได้นะ ปิดกล้องพอดีเลยกำลังจะเก็บปลาตัวเล็กนะ โอ้โหลูกหมู กับกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง สามจุดห้า เซนนะดู โอ้โหสั้นแต่อ้วนตุ๊บ เจ๋วเนี่ย แนวนี้เลยนะตามหาแต้มต่อไปครับสามแต้มแล้ววันนี้ ปลามันกินสายนี่หว่า มาเช้าไม่กัดนะโคตรอ้วนเลยอุ้ย ลูกหมู
ไอ้สัส พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ไม่จู่ได้ไงวะ หรืออาจจะตัวเล็กนะ ไม่อยู่ไม่อยู่ เสียดายเสียดายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กระตุกเลยนะน่าจะตัวไอ้ที่กัดไม่โดนตอนแรก
กล้อง
มันบังเอิญมาบังเอิญ
ไม่รู้อย่าให้มีครั้งที่สอง
คันกระตุกไปแล้วอะ แม่งไม่อยู่สองตัวติดเลยเว้ย อะไรแบบนี้อะ กระชากซะแรงเนี่ยตบเลยนะดูดิ เออเสียดายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปลาแม่งกัดช่วงแดดกำลังออกแล้วอะ ยิ่งตกยิ่งเล็กยิ่งตกยิ่งเล็กเว้ย โอ้ยเนาะ อืมเป็นการกูต้องลงอีก เอา แต่ไม่ว่าจะเล็กยังไง ก็เก็บได้ทุกไซส์นะเจ๊ยกบยางเรื่อยเปื่อยเนี่ย เล็กๆอย่างนี้ก็เก็บได้นะจ๊ะ โดนทุกไซส์โดนทุกไซส์ <laughs> เต็มปากเลย ถ้าไม่วืดอีกสองตัวนี่หกแล้วนะ ไปเดี๋ยวตามหาได้ต่อไปครับ very good <laughs> เจ็ดขีดกับแปดขีดนะ นี่ เจ็ดจุดห้า เดี๋ยว อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมหมดวันนี้ก็สี่แต้มนะปิดท้ายวันสุดท้ายก่อนบายเธอที่บ่อหมู่บ้านมันปิดนะเจออีกทีก็อาจจะปีหน้าหรืออาจจะช่วงไหนอีกสักช่วงนึงก็รอฟังข่าวหมู่บ้านเขาจะประกาศว่าจะเปิดอีกเมื่อไหร่นะก็หลิวเราไม่เก่งแล้วก็ต้องเอาอย่างนี้แหละแก้เกมตามสถานการณ์กันไปนะก็มาจากผลงานกบยางเรื่อยเปื่อย วี สอง ขนาด สามจุดห้า เซนดำลึกสุดหัวใจอย่างนี้ก็แก้เกมกันไปหนาวๆเช้าๆอย่างนี้นะเสียดายปลาที่น็อกน้ำมันไม่โดนนะ เฮ้ยถ้าโดนนี่มีคนรู้คนพ้องกันบ้างอะไปถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง ที ยู เอฟ Fishing นะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าใครอยากลองก็ลองไปหากันดูที่ผมแปะ ตะกร้าแปะลิงก์ไว้นะก็ไปหากันดูมันดำลึกแล้วมันกัดดีจริง very good แก้เกมไม่ถูกยังไงก็ไม่มีแห้วนะไปเอ้ยเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักปลากับตัวใหญ่กันดีกว่าว่ากี่ขีดนะแต่คิดว่าไม่ถึงโลเกือบเกือบโลแล้วกันเป็นลุ้นกันไป